โอ้ย ขี้อาย
เงินเดือน Facebook ค่ะ
อยากอายหลายบ่กล้าดอกบ่กล้าเล่นใน Facebook บ่กล้าเต้นบ่กล้าออกมาเว้าดอก
อยากได้ไหมคะ เงินเดือน Facebook เงินปอนด์นะคะ
บางคนก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ค่ะ
ผู้ใดว่าบ่ได้เงินอีหลีเงินเดือน Facebook นะคะ
คุณเคยได้ยินคำนั้นไหมคะ ด้านได้อายอด สมัยนี้เขาไม่อายกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ใช่ไหม ถ้าคุณอยากมาทำเงินใน Facebook ไม่ต้องอายค่ะ เอาหน้าออกกล้อง เพราะว่าถ้าคุณมาทำตรงเนี้ยทำ Facebook เนี่ย ถ้าคุณมัวแต่ขี้อาย คุณไม่ไปถึงไหนค่ะ ขี้อายมันไม่ไปถึงไหนนะคะ พี่ไหมจะบอกให้ฟัง เพราะว่า Facebook เขาอยากให้เราออกมาไลฟ์สด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาไม่อยากให้ครีเอเตอร์เป็นคนขี้อาย แล้วก็เป้าหมายของเขาเลยนี่ เขาอยากให้เรา create post create video แล้วก็มาเล่าเรื่องให้ชาวโลกฟัง ให้ชาวโลกดู โดยที่ไม่ต้องอาย แล้วก็ให้ create คลิปที่มีคุณภาพ คลิปคุณภาพในที่นี้หมายถึงเรากล้าแสดงออก เรากล้าพูด เอาตัวเองออกมานะคะเพื่อนๆ สังเกตไหมคนที่เขาทำมานานๆเนี่ย เขาก็มาจากเป็นคนขี้อายเหมือนกัน หนิมๆเหมือนกัน แล้วก็เราออกมาไลฟ์สด 10 ครั้ง 100 ครั้งแล้ว มันก็ด้านไปเองนะคะ มันไม่มีความอายแล้ว ไปอายทำไม แล้วยิ่งถ้าเราเห็นเงินเหรียญมันไหลเนี่ย หลังบ้านของเราใน Facebook เนี่ย เงินเหรียญมันไหลนะคะ เขาเอามาใส่ให้เราเป็นทีละเซน 2 เซน 10 เซน 1 เหรียญ 2 เหรียญ ยิ่งเราออกมาโพสต์คลิปวิดีโอในช่อง stream เนี่ย เรายิ่งเห็นเงินดีนะคะ พี่ไหมจะเล่าให้ฟัง เพจของพี่ไหมผ่านได้ประมาณ 1 อาทิตย์ แล้วพี่ไหมก็เช็คหลังบ้านเนาะ มีคนเข้ามาวิวคลิปนั้นนะคะ มีคนเข้ามาวิว 30 คน มันก็ขึ้น 30 เซน ถ้ามีคนเข้ามาวิว 300 คน มันก็จะได้3 เหรียญใช่ไหมคะ เนี่ยมันน่าทำนะคะ แค่เอาตัวเราออกมา มานั่งเล่าเรื่อง หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคนเขาจะเข้ามาดูเรานะคะ ไม่ต้องอาย Facebook เขาอยากเห็นตรงนี้เราไม่อาย กล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ โอเคนะคะ ไม่ต้องอาย